สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมอีกเช่นเคยนะครับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับในวันนี้เวลาต้องบอกว่าเวลาเรามากันที่อำเภอห้วยคตเนี่ยนะครับต้องบอกว่าทำงานแข่งกับเวลาโดยตลอดเลยนะครับซึ่งในวันนี้ก็กำลังจะมีฝนตกลงมานะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินใกล้โรงพยาบาลนะครับใกล้สถานีตำรวจที่ดินเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายและทางด้านขวามีในส่วนของเพื่อนบ้านติดถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับมีไฟฟ้ามีน้ำประปานะครับสามารถที่จะอยู่อาศัยได้นะครับในวันนี้เราเดินทางกันมาที่ตำบลห้วยคตอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ในส่วนของเอกสารสิทธิ์เป็นนสสามนะครับ เนื้อที่สามไร่ห้าสิบตารางวานะครับเอกสารสิทธิ์เป็นนสสามนะครับสามไร่ห้าสิบตารางวานะครับเสนอขายหรือว่าขายในราคายกแปลงอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับต้องบอกว่าใกล้ในส่วนของโรงพยาบาลห้วยคตนะครับแล้วก็ใกล้ในส่วนของโรงเรียนนะครับกระเถิบไปอีกนิดนึงก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอนะครับแล้วก็ออกไปอีกนิดนึงบริเวณใกล้เคียงก็จะมีในส่วนสถานีตำรวจซึ่งห่างจากแปลงที่ดินภาษาชาวบ้านก็โดยประมาณสามโลครึ่งนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการเดินทางก็สะดวกสบายด้วยกันทั้งนั้นนะครับหรือว่าใครที่อยากจะปลูกบ้านนะครับก็แนะนำที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่สามไร่ราคา สามแสน กว่าบาทต้องบอกว่าราคาแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับก็สามารถที่จะอยู่อาศัยได้สาระสำคัญที่ดินเนี่ยไม่ต่ำจากถนนไม่มีการขุดสระในที่ดินที่ดินสูงกว่า สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถือว่าเป็นที่ดินที่สูงต้องบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมอย่างแน่นอนทางสาธารณะทางด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตขนาดใหญ่รถสามารถสวนเลนได้นะครับแล้วก็หน้ากว้างอยู่ที่ห้าสิบเมตรครบถ้วนเลยใช่ไหมล่ะครับท่านผู้ชมเพราะอยากให้ท่านผู้ชมได้รายละเอียดครบถ้วนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะนำท่านผู้ชมนั้นขึ้นไปดูในส่วนของภาพมุมสูงและแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้ เดี๋ยวก่อนครับลืม ลืมไปว่าที่ดินมีในส่วนของต้นสักนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นสำหรับที่ดินแปลงนี้มีต้นสักขนาดใหญ่อยู่ในแปลงที่ดินโดยประมาณ เก้าถึงสิบ ต้นนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเดินดูกันในวันนี้แต่ก่อนอื่นเราไปชมในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้แล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปดูภาพมุมสูงนะครับหรือว่าลักษณะของที่ดินเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับไม่ว่าจะเป็น บริเวณด้านข้างนะครับก็มีในส่วนของเพื่อนบ้านทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมีในส่วนของไฟฟ้าน้ำประปาก็อยู่ใต้ดินสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้นะครับต้องบอกว่าในเรื่องของการเดินทางเนี่ย ไปง่ายมาง่ายนะครับแล้วก็ห่างจากโรงพยาบาลถนนเส้นนี้สามารถนะครับที่จะออกไปทางด้านหลังของโรงพยาบาลได้ซึ่งห่างจากโรงพยาบาลนะครับประมาณสามโลครึ่งนะครับซึ่งตรงนั้นก็เป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับจากที่ผมได้ผ่านไปเนี่ยก็มีโรงเรียนนะครับสถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอนะฮะห่างโดยประมาณสามโลครึ่ง แล้วก็มีตลาดมีครบจบเลยนะครับสามโลครึ่ง ตอนนี้นะครับผมก็เดินมานะครับ ทางด้านของทิศเหนือนะครับที่เป็นถนนคอนกรีตซึ่งก็จะเป็นบริเวณทางด้านของหน้าแปลงที่ดินนะครับซึ่งจะมีความกว้างอยู่ที่ห้าสิบเมตรนะฮะ ทางสาธารณะ ทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นทางด้านของทิศตะวันตกนะครับก็จะมีในส่วนของเพื่อนบ้านที่ ปลูกข้าวโพดนะครับแล้วก็เนี่ย เสาหลัก นะครับ เสาหลักแบ่งเขตนะฮะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกซึ่งจะมีความยาวนะมีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรนะครับก็จะยาวไปจนถึงบริเวณทางด้านท้ายซึ่งเดี๋ยวผมใช้ภาพมุมสูงดีกว่านะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้น ทางด้านของท้ายแปลงที่ดินจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งก็จะมีความกว้างอยู่ที่ห้าสิบเมตรนะครับลักษณะนี้ก็จะเท่ากับบริเวณทางด้านหน้าเพราะว่าที่ดินเนี่ยมี เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตามต่อมาทางด้านของทิศตะวันออกนะครับก็ซึ่งจะมีความยาวนะครับจนมาถึงทางสาธารณะทางด้านหน้านะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเมตรนะครับแล้วก็กลับมาบนทางสาธารณะ ที่อยู่ทางด้านของทิศเหนือ นะย้ำนะว่าทางด้านหน้านะครับอยู่ที่ทางด้านทิศเหนือนะครับแล้วก็อยู่ที่ห้าสิบเมตรนั่นคือความกว้างของ บริเวณทางด้านหน้าในแปลงที่ดินเนี่ยนะครับ เป็นอ้อยนะฮะมีต้นไม้ใหญ่นะครับที่ขึ้นอยู่บริเวณทางด้านหน้านะครับแล้วก็มีเสาไฟฟ้า นะ ย้ำนะครับว่าสามารถอยู่อาศัยได้นะครับไม่ว่าจะปลูกบ้านหรือว่าจะปล่อยให้เช่านะครับราคาไม่แพงสามไร่กว่าๆสามไร่ห้าสิบตารางวานะครับ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับสูงจากระดับน้ำทะเลนี่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะตรงที่เรายืนเนี่ยก็จะเวลาที่มายืนเนี่ยนะครับ จะสัมผัสได้เลยว่าที่ดินน่ะสูงนะฮะเพราะจากการที่เราเดินเนี่ยลักษณะเหมือนเอ่อเราเดินไปเนี่ยเหมือน เดินขึ้นเขาลักษณะเป็นเดินขึ้นเนินนะนี่ทุกคนนะตอนเนี้ยตรงเนี้ยมีลักษณะเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับก็จะได้เห็นตามสภาพพื้นที่จริงนะว่า จากถนนคอนกรีตแล้วก็เป็นที่ดินนะครับก็ต่ำจากถนนเนี่ยห้าสิบเซน นะโดยประมาณห้าสิบเซนแล้วก็ถือว่าเป็นถนนที่มาแบบนี้นะฮะก็ถือว่าไม่ได้ต่ำนะครับถือว่าไม่ได้ต่ำมีไฟส่องสว่างนะมีสายอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับแล้วก็ ห่างจากโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ไกลนะพูดถึงครับแล้วก็มีห้างโลตัสอำเภอหนองฉางนะครับก็จะอยู่ที่สามสิบกิโลห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็จะอยู่ที่ห้าสิบกิโลเมตรห้างโลตัสหนองฉาง นะครับ ห้างแห่งเดียวในจังหวัดอุทัยธานีนะครับต้องบอกว่าจังหวัดของเราเนี่ยนะฮะ ส่งเสริมนะครับในเรื่องของ การท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองรองหรือว่าเมืองโบราณนะครับรวมไปถึงแพด้วยนะครับชุมชนชาวแพซึ่ง ผมกำลังทำแพ นะกำลังทำแพนะครับเพื่อเป็นที่พักสำหรับท่านผู้ชมซึ่งตรงนี้เราตั้งใจจริงๆอยากจะให้ ลูกค้านะครับที่มาดูที่ดินกับเราเนี่ยได้มีที่พักนะครับหรือว่าวันโอนนะครับมาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีสักวันหนึ่งนะครับแล้วก็มานอนที่แพของเรานะฮะ แอบขายของ อ่าตรงนี้นะครับตรงที่รถเราจอดพี่นุกูล จะเป็นทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่ง มีเสาหลักแล้วนะเดี๋ยวเราเดินไปดูในส่วนของเสาหลักเจอรถของเราที่ไหนก็โบกมือทักทายกันได้นะ นะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับทางด้านหน้าเนี่ยก็ มีให้เห็นเลยนะ เนี่ยนะครับ ทางด้านหน้านะ เรากลับไปนะครับเดี๋ยวเรากลับกล้องไปดูในส่วนของทางสาธารณะที่เราเดินกันมา ห้าสิบเมตรนะครับห้าสิบเมตร แต่เดี๋ยวเรากำลังจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปในบริเวณของแปลงที่ดินลักษณะของดินนะครับต้องบอกว่าออกเป็นดินร่วนปนทรายนะครับบริเวณโดยรอบเนี่ยก็มีป่าสักนะครับแล้วก็สามารถทำการเกษตรได้อยู่แล้วนะครับลักษณะดินแบบนี้นะฮะแล้วก็ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วม นี่นะครับ เข้ามาก็จะเป็นต้นสัก นะฮะ ต้นนี้ก็ใช่นะครับตรงนี้ตรงนี้นะฮะรวมไปถึง บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ แนวคันเขตนะครับที่อยู่ทางด้านของ ทิศตะวันออกนะครับก็จะมีด้วยส่วนของเสาหลักแล้วนะฮะ มีเสาหลักประคองนะครับยาวไปจนถึงทางด้านหลัง ถามว่าต้นสัก มีขนาด เท่าไหร่ นะครับก็คงจะเป็นเช่นเคยนะฮะ เชิญเลยครับผม <laughs> วัดขนาดนิดนึงนะฮะ เนี่ยนะครับพอดีเลยนะ หนึ่งคนโอบ นะครับ แต่ต้นนี้ใหญ่กว่านะครับต้นนี้จะใหญ่กว่า
อืมใหญ่กว่า
อันนี้โอบถึงไหมเนี่ย อ่าอันนี้เท่าคนที่บ้านเลยเนาะ
แน่
<laughs> นะฮะตัวนี้ก็ใช่นะครับข้างในก็ใช่นะฮะ พี่นุกูล พอได้เรามาสัมผัสเนี่ยนะครับเรามายืนอยู่จากที่เราเดินกันมาเนี่ยนะฮะพอเรามาอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยผมรู้สึกได้เลย ยุงเยอะ
ไม่ใช่ร่มใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ร่มยุงเยอะยุงกัดนะ
ใช่ช่วงนี้อากาศมันชื้น
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยอากาศมันชื้นนะครับอันนี้ก็พูดตามสภาพมันมันจะร้อนได้ยังไงแล้วก็มาบนหัวแล้วเนี่ยเขียวมาเลยนะฮะ จะหนีแล้วนะครับ เวลาที่เรายืนอยู่ บริเวณแปลงที่ดินแล้วมีเมฆลอยมาแบบนี้นะครับก็กลัวเหมือนกันนะครับด้วย ฟ้าผ่านะฮะ กลับกันมานะครับสู่รายละเอียดที่ดินนะครับก็ย้ำว่าเอกสารสิทธิ์เป็นนสสามนะฮะแล้วก็ ขายกันในราคาเนี่ยถูกมากๆนะครับสำหรับผมถือว่าถูกเพราะว่าที่ดินเนี่ยอยู่ในชุมชนนะฮะแล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานราชการนะครับที่ห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยสามโลครึ่งเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ติดในส่วนของ ถนนคอนกรีตนะครับน้ำไฟพร้อมนะฮะรวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตมีเพื่อนบ้านทั้งซ้ายและขวาท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับที่สนใจ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ผมย้ำนะครับว่าการบริการของเรานะฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่ว่าท่านผู้ชมจะอยู่ที่ประเทศไทยเป็นผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศดูตอนไหนนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะฮะ ในส่วนของรายละเอียดใครที่ดูแล้ว ยังเกิดข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ เอาละครับก็ถือว่าครบถ้วนจบนะฮะในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเอาไว้พบกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ